เอ๊ะ ไม่เอาค่ะอย่ากัดนะ ห้ามกัดนะ ไปเล่นมาค่ะวิ่งวิ่งค่ะวิ่ง ยายไปวิ่งมาค่ะ อย่ากัดค่ะต้องดีดด้วยนะ เอาป่ะ เออบอกไม่ฟังถ้าบอกไม่ฟังมันจะมีตัวนี้ดีดด้วยนี่ไงปัก เห็นไหม เห็นไหม สกปรกเลยคุณตามาเก็บแล้วคุณตาจะบอกว่า เด็กที่ไหนมาทำอะไรเนี่ยทำไมมาทำสกปรกจังเลย คุณ คุณตาไปทำงานค่ะแต่ว่าคุณตาเดินมาแถวเนี้ยคุณตาจะเห็นแล้วคุณตาจะบอกว่าน้องเพชรน้องพลอยสกปรกจังเลย เนี่ยอย่าทำให้สกปรกนะหนูต้องเก็บด้วยเก็บเลยลูกหนูเก็บเลยเร็วๆเดี๋ยวคุณตามาอ่ะเก็บเลยนะคะ นั่นไง พี่พลอยเก็บด้วยค่ะเดี๋ยวนายอำเภอมาเดี๋ยวคุณตาจะมาเนี่ยคุณตากำลังจะเดินมาน่ะ เออห้ามสกปรกอ่ะเก็บเลยลูกเก็บเลยค่ะเร็วๆเร็วๆมันจะปลิวก่อนโอ้เร็ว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  ปลิวแล้วปลิวแล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเก็บเลยค่ะเก็บเลย เก็บเลยนะ ใช่
มันมาไปเที่ยวบ้านหนูแล้ว
เหรอไปแล้วน่ะ มื่อนี้คือเป็นล้มๆแล้วนี่ โอ้ย <laughs> ดูท่าโอ้โหนั่นไง นั่นไง อืม
จงจงจง
เฮ้ย นั่นไงเสียงคุณยายมาแล้วอะคุณยายบอก คุณยายเพิ่งตื่นเหรอคะ ฮะ เอาอีกเอาอีก เก็บอันนี้ไง เขาเล่นนั่นแปะตุ๊กตาบ้านหลังนู้
เอาเขามาอีกลงรถลูก
น นู่น
รถมาแล้ว
ของบ้านหลังแรกนู่น
เอาเขามาอีกแล้ว
เอามา
เมื่อคืนเห็นชุดแดงไปแป๊บเดียวเอง
แม่หนูในงานหนูกลัวดื้อไง
ปีนขึ้นมาทีแล้ว
เพราะว่าทุกคนเขาโตกันหมดแล้วมีอยู่สองสาวหนูก็กลัวแก้วเขาแตก หนูก็เลยเอาเอาขนมมากินบ้าน ฮะ <laughs> รถคุณตาป่ะรถตาวิ่งหนน ยังไง รถ เข้าไปเลยนะเข้าไปในบ้านหายายเลยรถมานะ ทำอะไรช่วยยายก็ไม่รู้นั่น ฟาร์มบ้านกลางทุ่งสวัสดีค่ะ ดาวกับเท่ากันเลยนะคะแปดหก แปด แปดแปดหก ดาวกับคนดูเท่ากันเลย อ๋อช่วยช่วยอ๋อช่วย ไหนคุณตามาแล้วไปขอคุณตาก่อน เนี่ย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 สองตัวเนี่ย ใครไปเอามาอืมต้องได้รับอนุญาตก่อน นี่ไง ไปขอคุณตา <laughs> สวัสดีค่ะ เออตาจ๋าทำยังไงเนี่ย
เหรอ
อ่ะดูน้องเพชรนะ
เพชร
อ่ะน้องเพชร น้องเพชรขอคุณตายังไงเนี่ยเนี่ย
คุณตา หนูอยากได้ตัวจริง
อ่า
นี่เหรอ
ใช่
ครับผม
หนูหนูไปเอามาจากบ้านหลังนู้นหลังแรกนู่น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 
แล้วเอามาจากไหน
แล้วไม่มีเจ้าของไงหนู
ของมัน
อ้าวหนูขโมยมาไง
ควันด้วย
อ่า
มันมีควันด้วย
ไม่
อืม
เดี๋ยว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 ตาจะไปถามเจ้าของบ้านมาให้คุณเบสให้
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้
เนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
อันเนี้ยอ่ะอ่ะ
อันนี้อันนี้มีควันอ่ะ
ชอบเหรอลูก
อืม
อ่า
ค่ะ
เออชอบ
ชอบเออชอบค่ะ
บอก
ชอบค่ะ
เออ